สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube วันนี้เราก็อยู่ที่ นี่ครับ โรงโม่หินครับแบ็กซีครับเขาอังคารนั่นเองครับ รถเยอะมากครับ รถเปล่านะครับ ต้องมาต่อคิวช่างครับ ข้างหลังครับ ให้ดูข้างหลัง ยาวเป็นแถวยาวเลยครับ คันนี้ครับเสียต้นครับ เป็นล็อกกี้นะครับสีเขียว จากอู่สงวนศักดิ์ครับ เจ้าของบอกว่านานๆทีครับ นานๆทีครับได้วิ่งครับ แต่ผมมาเที่ยวไหนก็เห็นตลอดเลยครับ ฝุ่นกระจายครับรถพ่วง นี่ครับก็จะถึงคิวขึ้นได้ช่างแล้วครับนี่ช่างรถเปล่านะครับ ไปใส่หินมาก็ต้องมารอคิวช่างอีกครับ ไม่อยากจะพูดเลยครับนู่นครับแถวครับ หางแถวไม่รู้อยู่ไหนครับ สงสัยจะสุดข้างหลังนั่นแหละครับ แถวโคตรยาวเลยครับ เยอะมากครับรถครับ เดี๋ยวเราต้องไปที่ตรงที่หินสามสีนะครับ น่าจะอยู่โม่ในครับ ครับแล้วก็ใส่หินแล้วเรียบร้อยครับ เตรียมตัวขึ้นชั่งน้ำหนักครับ รอคิวอีกแล้วครับแถวยาวเลยครับ ไปเรื่อยๆครับ เริ่มจะเซ็งแล้วครับรอนานครับ มีรถล้อมด้วยครับ นานครับนานมากครับ กระดึบกระดึบไปทีละนิดครับเกือบจะถึงตาชั่งแล้วครับ มีกระบะมีรถกระบะดำด้วยครับ ขายดีมากครับ หินแต่ก่อนกองใหญ่ๆครับ หายหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้ครับ เกือบถึงตาชั่งแล้วครับ รอนานมาก นานเหลือเกินครับ